หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 107 การเปิดเผยเรื่องฐานะปุโรหิตที่ประทานผ่านโจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ที่เคิร์ตแลนด์รัฐโอไฮโอ วันที่ 28 มีนาคม คริสต์ศักราช 1835 ในวันที่กล่าวถึงนี้ อัครสาวก 12 ประชุมกันในสภา สารภาพความอ่อนแอ และข้อบกพร่องส่วนตัวของพวกเขา กล่าวถึงการกลับใจและแสวงหาการนำทางของพระเจ้าเพิ่มเติม พวกเขากำลังจะแยกกันไปทำงานเผยแผ่ตามท้องที่ซึ่งได้รับมอบหมาย แม้ว่าส่วนต่างๆของภาคนี้ได้รับในวันที่กล่าวถึง แต่บันทึกทางประวัติศาสตร์ยืนยันว่าหลายส่วนได้รับในเวลาต่างกัน บางส่วนย้อนไปไกลถึงเดือนพฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1831 ข้อ 1 ถึง 6 มีฐานะปุโรหิตสองอย่าง แห่งเมลคิเซเดกและแห่งอาโรน ข้อ 7 ถึง 12 คนเหล่านั้นที่ดำรงฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดกมีอำนาจปฏิบัติหน้าที่ทุกตำแหน่งในศาสนจักร ข้อ 13 ถึง 17 ฝ่ายอธิการควบคุมฐานะปุโรหิตแห่งอาโรน ซึ่งปฏิบัติศาสนพิธีภายนอก ข้อ 18 ถึง 20 ฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดกถือกุญแจทั้งหลายของพรทั้งปวงทางวิญญาณ ฐานะปุโรหิตแห่งอาโรนถือกุญแจทั้งหลายแห่งการปฏิบัติของเหล่าเทพ ข้อ 21 ถึง 38 ฝ่ายประธานสูงสุด อัครสาวก 12 และสาวก 70 ประกอบเป็นควอรัมควบคุมต่างๆ ซึ่งคำตัดสินของพวกท่านต้องกระทำในความสามัคคีและความชอบธรรม ข้อ 39 ถึง 52 ระเบียบแห่งปิตุสถาปนาขึ้นจากอาดัมถึงโนอาห์ ข้อ 53 ถึง 57 วิสุทธิชนในสมัยโบราณมารวมกันที่อาดัมออนไดอามัน และพระเจ้าทรงปรากฏต่อพวกเขา ข้อ 58 ถึง 67 อัครสาวก 12 ต้องวางระเบียบเจ้าหน้าที่ของศาสนจักร ข้อ 68 ถึง 76 อธิการทั้งหลายรับใช้เป็นผู้พิพากษาใหญ่ในอิสราเอล ข้อ 77 ถึง 84 ฝ่ายประธานสูงสุดและอัครสาวก 12 ประกอบกันเป็นศาลสูงสุดในศาสนจักร ข้อ 85 ถึง 100 บรรดาประธานฐานะปุโรหิตปกครองควอรัมของตนเอง ฐานะปุโรหิตมีสองอย่างในศาสนจักร กล่าวคือ แห่งเมลคิเซเดก และแห่งอาโรน โดยรวมถึงฐานะปุโรหิตแห่งเลวี เหตุที่เรียกอย่างแรกว่าฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก ก็เพราะเมลคิเซเดกเป็นมหาปุโรหิตที่สำคัญอย่างยิ่ง ก่อนวันเวลาของท่านเรียกฐานะปุโรหิตนี้ว่าฐานะปุโรหิตศักดิ์สิทธิ์ ตามระเบียบของพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า แต่เนื่องจากความนับถือหรือความคารวะต่อพระนามของพระผู้ทรงเหนือทุกสิ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวซ้ำถึงพระนามของพระองค์บ่อยเกินไป คนเหล่านั้นศาสนจักรในสมัยโบราณจึงเรียกฐานะปุโรหิตนั้นตามชื่อของเมลคิเซเดกหรือฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก เจ้าหน้าที่หรือตำแหน่งอื่นทั้งปวงในศาสนจักรเป็นส่วนประกอบของฐานะปุโรหิตนี้ แต่มีสองฝ่ายหรือสองหมวดใหญ่ อย่างหนึ่งคือฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก และอีกอย่างหนึ่งคือฐานะปุโรหิตแห่งอาโรนหรือเลวี ตำแหน่งของเอลเดอร์อยู่ในฐานะปุโรหิตที่เป็นของเมลคิเซเดก ฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก ถือสิทธิของการเป็นประธาน และมีพลังอำนาจและสิทธิอำนาจเหนือตำแหน่งทั้งหมดในศาสนจักรทุกยุคของโลกเพื่อดูแลในเรื่องทางวิญญาณ ฝ่ายประธานฐานะปุโรหิตระดับสูงตามระเบียบของเมลคิเซเดก มีสิทธิปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทั้งปวงในศาสนจักร มหาปุโรหิตตามระเบียบของฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก มีสิทธิปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของตนเองภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายประธานในการดูแลเรื่องทางวิญญาณและในตำแหน่งของเอลเดอร์ ปุโรหิต แห่งระเบียบของเลวี ผู้สอน มัคคนายก และสมาชิกด้วย เอลเดอร์มีสิทธิปฏิบัติหน้าที่แทนเมื่อมหาปุโรหิตไม่อยู่ณที่นั้น มหาปุโรหิตและเอลเดอร์จะดูแลในเรื่องทางวิญญาณให้สอดคล้องกับพันธสัญญาและพระบัญญัติของศาสนจักร และพวกเขามีสิทธิปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ของศาสนจักร เมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงกว่าอยู่ณที่นั้น ฐานะปุโรหิตที่สองเรียกว่าฐานะปุโรหิตแห่งอาโรน เพราะมอบฐานะปุโรหิตนี้ให้อาโรนและพงศ์พันธุ์ของเขา ตลอดทุกรุ่นของพวกเขา เหตุที่เรียกว่าฐานะปุโรหิตที่ต่ำกว่า ก็เพราะเป็นส่วนประกอบของฐานะปุโรหิตที่เหนือกว่า หรือฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก และมีอำนาจในการปฏิบัติศาสนพิธีภายนอก ฝ่ายอธิการเป็นประธานควบคุมฐานะปุโรหิตนี้ และถือกุญแจหรือสิทธิอำนาจของฐานะปุโรหิตดังกล่าว ไม่มีมนุษย์คนใดมีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎในตำแหน่งนี้ ในการถือกุญแจทั้งหลายของฐานะปุโรหิตนี้ เว้นแต่เขาจะเป็นสายเลือดแท้ของอาโรน แต่เนื่องจากมหาปุโรหิตของฐานะปุโรหิตแห่งเมลคีเซเดก มีสิทธิอำนาจปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทั้งหมดที่ต่ำกว่า เขาจะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอธิการ เมื่อหาสายเลือดแท้ของอาโรนไม่ได้ โดยมีข้อแม้ว่าเขาได้รับเรียกและวางมือมอบหน้าที่ และแต่งตั้งสู่พลังอำนาจนี้ โดยมือของฝ่ายประธานสูงสุด ฐานะปุโรหิตแห่งเมลคีเซเดก พลังอำนาจและสิทธิอำนาจของฐานะปุโรหิตระดับสูงกว่า หรือแห่งเมลคีเซเดก คือการถือกุญแจทั้งหลายของพรทางวิญญาณทั้งปวงของศาสนจักร การมีเอกสิทธิ์ได้รับความลี้ลับของอาณาจักรแห่งสวรรค์ ให้สวรรค์เปิดต่อพวกเขา ติดต่อกับการชุมนุมใหญ่ และศาสนจักรของพระบุตรหัวปี และปีติยินดีกับการติดต่อ และพระสิริแห่งพระผู้เป็นเจ้า พระบิดา และพระเยซู สื่อกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ พลังอำนาจและสิทธิอำนาจของฐานะปุโรหิตที่ต่ำกว่า หรือแห่งอาโรน คือการถือกุญแจทั้งหลายแห่งการปฏิบัติของเหล่าเทพ และปฏิบัติศาสนพิธีภายนอก ตัวอักษรของพระกิตติคุณ บัพติศมาแห่งการกลับใจ เพื่อการปลดบาป ให้สอดคล้องกับพันธสัญญาและพระบัญญัติ ด้วยความจำเป็นจึงมีประธานหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมที่เกิดขึ้นจาก หรือกำหนดขึ้นจาก หรือมาจากบรรดาคนเหล่านั้นที่ได้รับแต่งตั้งสู่ตำแหน่งต่างๆ ในฐานะปุโรหิตทั้งสองอย่างนี้ จากฐานะปุโรหิตแห่งเมลคีเซเดก มหาปุโรหิตควบคุม3คน ซึ่งได้รับเลือกโดยองค์ประชุม ซึ่งกำหนดขึ้นและแต่งตั้งสู่ตำแหน่งนั้น และได้รับการสนับสนุนโดยความไว้วางใจ ศรัทธา และการสวดอ้อนวอนของศาสนจักร ประกอบเป็นควอรัมฝ่ายประธานสูงสุดของศาสนจักร สมาชิกสภาสัญจร 12 คน ได้รับเรียกเป็นอัครสาวก 12 หรือพยานพิเศษถึงพระนามของพระคริสต์ในทั่วโลก ดังนั้นจึงแตกต่างจากเจ้าหน้าที่อื่นๆ ในศาสนจักร ในหน้าที่การเรียกของพวกเขา และพวกเขาประกอบกันเป็นควอรัม เท่าเทียมกันในสิทธิอำนาจและพลังอำนาจกับประธาน3คนที่กล่าวมาแล้ว สาวก 70 ได้รับเรียกให้สั่งสอนพระกิตติคุณเช่นกัน และให้เป็นพยานพิเศษต่อคนต่างชาติและในทั่วโลก ดังนั้นจึงแตกต่างจากเจ้าหน้าที่อื่นๆในศาสนจักร ในหน้าที่การเรียกของพวกเขา และพวกเขาประกอบกันเป็นควอรัมเท่าเทียมกันในสิทธิอำนาจที่เป็นของพยานพิเศษ 12 คน หรืออัครสาวกที่เพิ่งกล่าวถึง และคำตัดสินทุกเรื่องที่กระทำโดยควอรัมใดก็ตามในควอรัมเหล่านี้ ต้องเกิดขึ้นโดยเสียงเอกฉันท์ของควอรัมเหล่านี้ กล่าวคือ สมาชิกทุกคนในแต่ละควอรัมต้องเห็นพ้องกันกับคำตัดสินของควอรัม เพื่อทำให้คำตัดสินของควอรัมเหล่านั้น ต่างฝ่ายต่างมีอำนาจหรือผลบังคับเท่ากันในแต่ละควอรัม เสียงส่วนใหญ่จะประกอบกันเป็นควอรัมได้ ก็ต่อเมื่อสภาวการทำให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เว้นแต่เป็นกรณีนี้ คำตัดสินของพวกเขาไม่มีสิทธิ์ในพรเดียวกับคำตัดสินของควอรัมประธาน3คน ซึ่งมีในสมัยโบราณ ผู้ได้รับแต่งตั้งตามระเบียบของเมลคิเซเดก และเป็นบุรุษที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ คำตัดสินของควอรัมเหล่านี้ คือควอรัมใดก็ตามในควอรัมเหล่านี้ ต้องกระทำในความชอบธรรมทั้งมวล ในความบริสุทธิ์ และความนอบน้อมแห่งใจ ความอ่อนโยน และความอดกลั้น และในศรัทธา และคุณธรรม และความรู้ ความยับยั้งตน ความอดทน ความเป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้า ความกรุณาฉันพี่น้อง และจิตกุศล เพราะสัญญาคือ หากสิ่งเหล่านี้มีมากมายในพวกเขา พวกเขาจะไม่ไร้ผลในความรู้เรื่องพระเจ้า และในกรณีที่คำตัดสินใดของควอรัมเหล่านี้ กระทำในความไม่ชอบธรรม ก็สามารถนำมายื่นต่อการชุมนุมใหญ่ของควอรัมต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิญญาณของศาสนจักร มิฉะนั้นจะมีการอุทธรณ์ไม่ได้จากคำตัดสินของควอรัมเหล่านี้ อัครสาวก 12 เป็นสภาสูงสัญจรควบคุม ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในพระนามของพระเจ้า ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายประธานสูงสุดของศาสนจักร โดยสอดคล้องกับสถาบันแห่งสวรรค์ ซึ่งเสริมสร้างศาสนจักร และดูแลกิจจานุกิจทั้งหมดของศาสนจักรนั้นในประชาชาติทั้งปวง ลำดับแรกแก่คนต่างชาติ และต่อไปแก่ชาวยิว สาวก 70 ต้องกระทำในพระนามของพระเจ้า ภายใต้การกำกับดูแลของอัครสาวก 12 หรือสภาสูงสัญจร ในการเสริมสร้างศาสนจักร และดูแลกิจจานุกิจทั้งหมดของศาสนจักรนั้น ในประชาชาติทั้งปวง ลำดับแรกแก่คนต่างชาติ และจากนั้นแก่ชาวยิว อัครสาวก 12 โดยที่ทรงออกไปถือกุญแจทั้งหลาย เพื่อเปิดประตูโดยการประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ และลำดับแรกแก่คนต่างชาติ และจากนั้นแก่ชาวยิว สภาสูงประจำท้องที่ ที่สเตกทั้งหลายของไซอันประกอบเป็นควอรัมเท่าเทียมกันในสิทธิอำนาจในกิจจานุกิจของศาสนจักรในคำตัดสินทั้งหมดของพวกเขากับควอรัมของฝ่ายประธานหรือกับสภาสูงสัญจร สภาสูงในไซอันประกอบเป็นควอรัมเท่าเทียมกันในสิทธิอำนาจในกิจจานุกิจของศาสนจักรในคำตัดสินทั้งหมดของพวกเขากับสภาทั้งหลายของอัครสาวก12ที่สเตกทั้งหลายของไซอัน เป็นหน้าที่ของสภาสูงสัญจรที่จะเรียกหาสาวก70เมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือเพื่อทำหน้าที่การเรียกต่างๆในการสั่งสอนและเกื้อกูลพระกิตติคุณแทนที่จะเป็นคนอื่นๆเป็นหน้าที่ของอัครสาวก12ในสาขาใหญ่ทั้งปวงของศาสนจักรที่จะแต่งตั้งผู้ปฏิบัติศาสนกิจฝ่ายประสาทพรดังที่จะกำหนดพวกเขาแก่อัครสาวก12โดยการเปิดเผย ระเบียบของฐานะปุโรหิตนี้ได้รับการยืนยันให้สืบทอดจากบิดาสู่บุตรและโดยถูกต้องเป็นของสายเลือดแท้ของพงศ์พันธุ์ที่เลือกแล้วซึ่งแก่คนเหล่านั้นพระองค์ทรงทำสัญญาไว้ ระเบียบนี้ตั้งขึ้นในวันเวลาของอาดัม และสืบต่อกันมาโดยเชื้อสายในลักษณะดังต่อไปนี้ จากอาดัมถึงเศธผู้ที่อาดัมแต่งตั้งเมื่ออายุ69ปี และได้รับพรจากท่านก่อนมรณกรรมของท่านอาดัม3ปี และได้รับสัญญาของพระผู้เป็นเจ้าผ่านบิดาเขาว่าลูกหลานเขาจะเป็นผู้เลือกแล้วของพระเจ้า และว่าพวกเขาจะได้รับการปกปักรักษาจนถึงบั้นปลายของแผ่นดินโลก เพราะเขาเศธเป็นคนดีพร้อมและลักษณะของเขาเหมือนลักษณะของบิดาเขามาก ถึงกับว่าเขาดูจะเหมือนกับบิดาเขาในทุกสิ่ง และเห็นความแตกต่างจากเขาได้โดยอายุของเขาเท่านั้นเอโนสได้รับแต่งตั้งเมื่ออายุ134ปีกับ4เดือน โดยมือของอาดัม พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกหาเคนันในแดนทุรกันดารในปีที่40ของอายุเขา และเขาพบอาดัมระหว่างเดินทางไปยังสถานที่เชตอาเลมักเขาอายุ87ปีเมื่อเขาได้รับการแต่งตั้งของเขา มาฮาลาเลลอายุ496ปีกับ7วันเมื่อเขาได้รับแต่งตั้งโดยมือของอาดัม ผู้ที่ให้พรเขาด้วย ยาเรดอายุ200ปีเมื่อเขาได้รับแต่งตั้งภายใต้มือของอาดัมผู้ที่ให้พรเขาด้วย เอโนกอายุ25ปีเมื่อเขาได้รับแต่งตั้งภายใต้มือของอาดัมและเขาอายุ65และอาดัมให้พรเขา และเขาเห็นพระเจ้าและเขาเดินกับพระองค์และอยู่เบื้องพระพักตร์พระองค์ตลอดเวลา และเขาเดินกับพระผู้เป็นเจ้า 365 ปี ทำให้เขามีอายุ 430 ปี เมื่อเขาได้รับการแปรสภาพ เมทูเสลา อายุ 100 ปีเมื่อเขาได้รับแต่งตั้งภายใต้มือของอาดัม ลาเมก อายุ 32 ปี เมื่อเขาได้รับแต่งตั้งภายใต้มือของเศธ โนอาห์อายุ 10 ขวบ เมื่อเขาได้รับแต่งตั้งภายใต้มือของเมทูเสลา 3 ปีก่อนมรณกรรมของอาดัม ท่านเรียกเศธ เอโนส เคนัน มหะลาเลล ยาเรด เอโนก และเมทูเสลา ผู้เป็นมหาปุโรหิตทุกคนกับลูกหลานของท่านที่เหลือ ซึ่งเป็นผู้ชอบธรรม เข้าไปในหุบเขาแห่งอาดัมออนไดอามัน และให้พรสุดท้ายของท่านแก่พวกเขาที่นั่น และพระเจ้าทรงปรากฏต่อพวกเขา และพวกเขาลุกขึ้น และให้พรอาดัม และเรียกท่านว่ามีคาเอล เจ้าชาย เทพาธิเทพ และพระเจ้าทรงเกื้อกูลการปลอบโยนแก่อาดัม และตรัสกับเขาว่า เราตั้งเจ้าให้เป็นหัวหน้า มากมายหลายประชาชาติจะมาจากเจ้า และเจ้าคือเจ้าชายเหนือพวกเขาตลอดกาล และอาดัมยืนขึ้น ท่ามกลางการชุมนุม และทั้งที่หลังของท่านค้อมลงด้วยความชรา โดยที่เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านทำนายถึงอะไรก็ตามที่จะบังเกิดกับลูกหลานท่าน จนถึงอนุชนรุ่นหลังสุด สิ่งเหล่านี้มีเขียนไว้ทั้งหมดในหนังสือของเอโนก และจะเป็นพยานถึงในเวลาอันสมควร เป็นหน้าที่ของอัครสาวก 12 เช่นเดียวกัน ที่จะแต่งตั้งและวางระเบียบเจ้าหน้าที่อื่นๆทั้งปวงของศาสนจักร ให้สอดคล้องกับการเปิดเผยซึ่งกล่าวว่า ถึงศาสนจักรของพระคริสต์ในแผ่นดินแห่งไซอัน นอกเหนือจากกฎของศาสนจักรที่เกี่ยวกับกิจธุระของศาสนจักร ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า พระเจ้าจอมโยธาตรัส จำเป็นต้องมีเอลเดอร์ผู้ควบคุม เพื่อควบคุมคนเหล่านั้นที่ดำรงตำแหน่งเอลเดอร์ และปุโรหิตด้วย เพื่อควบคุมคนเหล่านั้นที่ดำรงตำแหน่งปุโรหิต และผู้สอนด้วย เพื่อควบคุมคนเหล่านั้นที่ดำรงตำแหน่งผู้สอนในลักษณะเดียวกัน และมัคคนายกด้วย ดังนั้นจากมัคคนายกถึงผู้สอน และจากผู้สอนถึงปุโรหิต และจากปุโรหิตถึงเอลเดอร์ เป็นรายบุคคลไปดังที่กำหนดพวกเขาไว้ ตามพันธสัญญาและพระบัญญัติของศาสนจักร จากนั้นถึงฐานะปุโรหิตระดับสูง ซึ่งสำคัญที่สุดในบรรดาตำแหน่งทั้งปวง ดังนั้นจึงจำเป็นว่าคนหนึ่งจะทรงกำหนดจากฐานะปุโรหิตระดับสูงให้ควบคุมฐานะปุโรหิต และจะเรียกเขาว่าประธานของฐานะปุโรหิตระดับสูงของศาสนจักร หรืออีกนัยหนึ่ง มหาปุโรหิตควบคุมฐานะปุโรหิตระดับสูงของศาสนจักร จากคนคนนั้น การปฏิบัติศาสนพิธีและพรมาถึงศาสนจักรโดยการวางมือ ดังนั้นตำแหน่งอธิการจึงไม่เท่าเทียมกับตำแหน่งนั้น เพราะตำแหน่งอธิการอยู่ในการปฏิบัติเรื่องฝ่ายโลกทั้งปวง กระนั้นก็ตามอธิการต้องได้รับเลือกจากฐานะปุโรหิตระดับสูง เว้นแต่เขาจะเป็นสายเลือดแท้ของอาโรน เพราะเว้นแต่เขาจะเป็นสายเลือดแท้ของอาโรน เขาจะถือกุญแจทั้งหลายของฐานะปุโรหิตนั้นไม่ได้ กระนั้นก็ตามมหาปุโรหิต นั่นคือตามระเบียบของเมลคิเซเดก อาจได้รับการวางมือมอบหน้าที่เพื่อการปฏิบัติเรื่องฝ่ายโลก โดยมีความรู้เรื่องเหล่านี้โดยพระวิญญาณแห่งความจริง และเพื่อเป็นผู้พิพากษาในอิสราเอลด้วย เพื่อทำกิจธุระของศาสนจักร เพื่อนั่งในการพิพากษาคนล่วงละเมิดตามประจักษ์พยานดังที่จะวางมันไว้ต่อหน้าเขาตามกฎ โดยความช่วยเหลือของที่ปรึกษาของเขา ผู้ที่เขาเลือกหรือจะเลือกจากบรรดาเอลเดอร์ของศาสนจักร นี่เป็นหน้าที่ของอธิการผู้มิได้เป็นสายเลือดแท้ของอาโรน แต่ได้รับแต่งตั้งสู่ฐานะปุโรหิตระดับสูงตามระเบียบของเมลคิเซเดก ดังนั้นเขาจะเป็นผู้พิพากษา แม้ผู้พิพากษาใหญ่ในบรรดาผู้อยู่อาศัยของไซอัน หรือในสเตกของไซอัน หรือในสาขาใดของศาสนจักร ที่เขาจะได้รับการวางมือ มอบหน้าที่สู่การปฏิบัติศาสนกิจนี้ จนกว่าเขตแดนของไซอันจะขยายและกลายเป็นความจำเป็นที่ต้องมีอธิการหรือผู้พิพากษาคนอื่นๆในไซอันหรือที่อื่น และตราบเท่าที่มีการกำหนดอธิการคนอื่นๆ พวกเขาจะกระทำในตำแหน่งเดียวกันนั้น แต่สายเลือดแท้ของอาโรนมีสิทธิ์โดยถูกต้องตามกฎในการเป็นประธานของฐานะปุโรหิตนี้ ในกุญแจทั้งหลายของการปฏิบัติศาสนกิจนี้ ในการกระทำในตำแหน่งของอธิการโดยอิสระ โดยไม่ต้องมีที่ปรึกษา เว้นแต่ในกรณีที่ประธานของฐานะปุโรหิตระดับสูง ตามระเบียบของเมลคิเซเดกจะถูกพิจารณาคดีในการนั่งเป็นผู้พิพากษาในอิสราเอล และคำตัดสินของสภาใดก็ตามในสภาเหล่านี้ จะสอดคล้องกับพระบัญญัติซึ่งกล่าวว่า อนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า กิจธุระสำคัญที่สุดของศาสนจักร และเรื่องที่ยากที่สุดของศาสนจักร ตราบเท่าที่ไม่มีความพอใจคำตัดสินของอธิการหรือผู้พิพากษา เรื่องนั้นพึงส่งมอบหรือนำขึ้นไปให้สภาของศาสนจักร ต่อหน้าฝ่ายประธานสูงสุดของฐานะปุโรหิตระดับสูง และฝ่ายประธานสูงสุดของสภาของฐานะปุโรหิตระดับสูง จะมีอำนาจเรียกมหาปุโรหิตคนอื่นๆ แม้ 12 คนให้ช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษา และดังนั้นฝ่ายประธานสูงสุดของฐานะปุโรหิตระดับสูงและที่ปรึกษาของฝ่ายประธานนี้จะมีอำนาจตัดสินตามประจักษ์พยานตามกฎของศาสนจักร และหลังจากคำตัดสินนี้ไม่พึงจดจำไว้ต่อพระพักตร์พระเจ้าอีก เพราะนี่เป็นสภาสูงสุดแห่งศาสนจักรของพระผู้เป็นเจ้า และเป็นการชี้ขาดถึงที่สุดเกี่ยวกับข้อถกเถียงในเรื่องฝ่ายวิญญาณ ไม่มีคนใดที่เป็นของศาสนจักรผู้จะได้รับยกเว้นจากสภานี้ของศาสนจักร และตราบเท่าที่ประธานของฐานะปุโรหิตระดับสูงคนหนึ่งจะล่วงละเมิด เขาจะถูกจดจำไว้ต่อหน้าสภาใหญ่ของศาสนจักร ผู้พึงได้รับความช่วยเหลือโดยที่ปรึกษา 12 คนของฐานะปุโรหิตระดับสูง และคำตัดสินของคนเหล่านี้บนศีรษะเขาพึงเป็นการยุติข้อถกเถียงเกี่ยวกับเขา ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครจะได้รับยกเว้นจากความยุติธรรมและกฎของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อทุกสิ่งจะทำไปตามระเบียบและในความสำรวมต่อพระพักตร์พระองค์ ตามความจริงและความชอบธรรม และอนึ่ง ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า หน้าที่ของประธานเหนือตำแหน่งมัคคนายก คือควบคุมมัคคนายก 12 คน นั่งในสภากับพวกเขา และสอนหน้าที่ให้พวกเขา โดยจรรโลงใจกัน ดังที่ให้ไว้ตามพันธสัญญา และหน้าที่ของประธานเหนือตำแหน่งผู้สอนด้วย คือควบคุมผู้สอน 24 คน และนั่งในสภากับพวกเขา โดยสอนหน้าที่ในตำแหน่งให้พวกเขา ดังที่ให้ไว้ในพันธสัญญา หน้าที่ของประธานเหนือฐานะปุโรหิตแห่งอาโรนด้วย คือควบคุมปุโรหิต 48 คน และนั่งในสภากับพวกเขา สอนหน้าที่ในตำแหน่งให้พวกเขา ดังที่ให้ไว้ในพันธสัญญา ประธานผู้นี้ต้องเป็นอธิการ เพราะนี่เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของฐานะปุโรหิตนี้ อนึ่ง หน้าที่ของประธานเหนือตำแหน่งเอลเดอร์ คือควบคุมเอลเดอร์ 96 คน และนั่งในสภากับพวกเขา และสอนพวกเขาตามพันธสัญญา ฝ่ายประธานนี้แตกต่างจากฝ่ายประธานของสาวก 70 และกำหนดไว้เพื่อคนเหล่านั้นที่ไม่เดินทางไปทั่วโลก และอนึ่ง หน้าที่ประธานของตำแหน่งฐานะปุโรหิตระดับสูง คือควบคุมศาสนจักรทั้งหมด และเป็นเหมือนกับโมเสส ดูเถิดนี่คือปัญญา แท้จริงแล้ว คือการเป็นผู้หยั่งรู้ ผู้เปิดเผย ผู้แปล และศาสดาพยากรณ์ โดยมีของประทานทั้งปวงของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงประสาทแก่หัวหน้าของศาสนจักร และนี่เป็นไปตามนิมิตที่แสดงให้เห็นระเบียบของสาวก70ว่าพวกเขาจะมีประธาน7คนที่ควบคุมพวกเขา ซึ่งเลือกมาจากจำนวน70คน และประธานคนที่7ของประธานเหล่านี้ พึงควบคุมคน6คนนั้น และประธาน7คนนี้ต้องเลือกอีก70คน นอกจาก70คนแรกที่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่ง และต้องควบคุมคนเหล่านั้น และอีก70คนเช่นกัน จนมี70คูณด้วย7หากงานในสวนองุ่นเรียกร้องด้วยความจำเป็น และ70คนนี้พึงเป็นผู้ปฏิบัติศาสนกิจสัญจร ไปยังคนต่างชาติก่อน และไปยังชาวยิวด้วย ขณะเจ้าหน้าที่อื่นๆของศาสนจักรผู้ไม่เป็นส่วนหนึ่งของอัครสาวก12ทั้งสาวก70ก็ไม่ใช่ มิได้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบที่จะเดินทางไปในบรรดาประชาชาติทั้งปวง แต่ต้องเดินทางดังที่สภาวะการของพวกเขาจะอำนวย ทั้งๆที่พวกเขาอาจดำรงตำแหน่งสูงและรับผิดชอบเทียบเท่าคนเหล่านั้นในศาสนจักร ดังนั้นบัดนี้ให้ทุกคนพึงเรียนรู้หน้าที่ของตน และกระทำในตำแหน่งซึ่งตนได้รับการกำหนดไว้ด้วยความขยันหมั่นเพียรจนสุดความสามารถ คนที่เกียจคร้านจะไม่ทรงนับว่าคู่ควรจะยืนอยู่ และคนที่หาเรียนรู้หน้าที่ของตนไม่ และหาแสดงตนให้เป็นที่พอพระทัยไม่ จะไม่ทรงนับว่าคู่ควรจะยืนอยู่ แม้เป็นดังนั้น เอเมน